คาถาอาราธนาพระเครื่อง วัตถุมงคลของหลวงปู่สวง อาราธนาด้วยคาถานะมะพะทะอะหังนุกานะมะพะทะเป็นหัวใจธาตุสี่อะหังนุกาเป็นหัวใจอิทธิฤทธิ์ผู้มีพระท่านพึงพิจารณาธาตุสี่ปรงอนิจจังและแผ่เมตตาก็จะเห็นผลเร็ววัน พระเครื่องวัตถุมงคลของหลวงปู่สวงมีคุณดีทุกด้านโดยเฉพาะเรื่องเมตตาค้าขายร่ำรวย ยิ่งผู้ที่มีพระเครื่องวัตถุมงคลของท่านด้วยแล้วหมั่นให้ทานทั้งภิกษุบิดามารดาคนอนาถาก็จะยิ่งประสบโชคลาภพบความเจริญรุ่งเรืองนอกจากนี้เรื่องปกป้องคุ้มครองก็ดีเช่นกันผู้ที่มีพระท่านทำจิตเมตตาต่อสรรพสัตว์เพื่อนร่วมทุกข์เกิดแก่เจ็บตายให้อภัยทานเรื่องตายโหงไม่มีแน่นอนอิทธิฤทธิ์คุณของพระเครื่องวัตถุมงคลของหลวงปู่สวงนั้นแม้ว่าพระหรือรูปสมมุติของท่านยังไม่ได้ปลุกเสกก็มีความขลังในตัวและแน่นอนว่าหากได้ทำการบวงสรวงขออนุญาตหรือเคยผ่านการเสกโดยตรงจากท่านหรือผู้ที่มีสื่อถึงท่านก็ดีและเป็นด้วยความสุจริตพระเครื่องหรือวัตถุมงคลนั้นๆย่อมมีอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองอย่างไม่ต้องสงสัย พระเครื่องวัตถุมงคลของหลวงปู่สวงนั้นแต่ก่อนยังไม่นิยมเหมือนวันนี้แต่ในปัจจุบันกลับเป็นที่นิยมกันมากยิ่งเมื่อหลวงปู่ละสังขารแล้ววัตถุมงคลอันเป็นตัวแทนเป็นของสมมติแทนท่านยิ่งมีค่ามากเพราะลูกศิษย์และผู้ศรัทธาทั้งที่เคยกราบท่านก็ดีทั้งที่ไม่เคยมีโอกาสได้กราบสักการะท่านก็ดีต่างยึดถือเอาพระเครื่องมงคลของท่านเป็นตัวแทนเป็นที่พึ่งและตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาวัตถุมงคลที่เป็นรูปสมมติของท่านหรือรูปภาพของท่านก็ตามต่างแสดงปาฏิหาริย์ขึ้นอย่างมากมาย ทำให้ค้าขายดีอาราธนาทำน้ำมนต์รักษาโรคปกป้องคุ้มครองจากอุบัติเหตุต่างๆการบูชาเพื่อระลึกถึงหลวงปู่สวงทำได้ดังนี้ ใช้ผ้าขาวยาว1 วา ดอกสเลเตคนไทยภาคกลางเรียกดอกว่านมหาหงส์5 คู่เทียนขี้ผึ้งแท้1 บาทจำนวน1 คู่เทียนเล็ก5 คู่หมากพลูบุหรี่9 คำ เงินกำนนครู6 บาทจุดธูป9 ดอกหรือ19 ดอกคำกล่าวบูชาว่า นะโมพุทธายะอิติปิโสภควาอริยองสวงสัมปันโนยะถาพุทโมนะนะมะพะทะอหังนุกา พระคาถานี้ท่อง9 ครั้งและบอกกล่าวชื่อเสียงเรียงนามของเรากับท่านบอกความทุกข์บอกกล่าวสิ่งที่ปรารถนาให้ท่านช่วยทุกโศกโรคภัยที่มีอยู่จะค่อยๆหายไปในที่สุดขึ้นถวายวันพฤหัสถือศีลทำกรรมฐานนั่งสมาธิระลึกถึงท่านเพื่อเป็นการถวายทั้งอามิสบูชาและปฏิบัติภาวนาแล้วจะสำเร็จในสิ่งที่มุ่งหวัง สาธุสาธุสาธุ